สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลาง บรรยากาศของสวน สวนข้างบ้านนะคะ มีผลไม้เยอะมากนะคะ อ่า ให้ทายว่านี่คือ ผลไม้อะไรนะคะ หลายคนคงรู้จักแล้วแหละ นะคะ นี่คือ เซียนท้อนะคะ นี่เซียนท้อเป็นต้นแบบนี้เลย ใบเหมือนมะม่วงเลย นี่ค่ะ ลูกเป็นอย่างนี้ สีเขียว อันนี้ลูกดิบนะ ดกเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยค่ะ อุ๊ย ข้างบนมี ผลสีเหลือง นี่ค่ะ สีเหลือง สีเหลืองนี่คือสุกแล้ว นะคะ เซียนท้อ เหมือนมะม่วงเลยทุกคน นี่ค่ะ นี่ต้นเขาเหมือนต้นมะม่วงเลย ใบคล้ายๆกัน แบบนี้ มี นี่นะคะ เซียนท้อค่ะ ดกเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ ดกมาก โอเคค่ะ วันนี้ พามาชมสวน ข้างบ้าน ค่ะ แล้วก็ชมผลไม้พิเศษ อ่า เรียกว่าเซียนท้อนะคะ ลูกเซียนท้ออันนี้ ป้าเคยชิมหรือยังคะ เคยชิมเซียนท้อหรือยัง แม่คะ รสชาติจะเป็นยังไงคะ หวานใช่ไหม ลูกสุกอ่ะ
มันไม่หวานลูกมันมัน
มันๆนะคะ แม่บอกว่ามันจะมันๆ
นี่ที่บ้านน่ะมันสุกแล้วมั้ง
โอเค เดี๋ยวเราคงได้ชิมกันนะคะ โอเค เดี๋ยวลาไปแล้วกับ
มันเฉย
ลูกเซียนท้อนะคะ ต้องลองกินกันค่ะทุกคน
ๆเออเดี๋ยวนั้นแม่เดี๋ยวไปขาย
โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปชมผลไม้หลายๆแบบ นะคะ มีเยอะ อ๋อ มีส้มโอด้วย นี่ เดี๋ยวไปชมส้มโอดีกว่า ดูต่อ อ๋อ นี่ค่ะทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้ ลูกที่มันสุกนี่ไง อ่ะ ดูลูกสุกก่อน นี่ค่ะ นี่สุกแล้วเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่ลูกสุก รสชาติก็จะเป็นมันๆ นี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้ เซียนท้อตอนที่สุกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวต่อไป ดูอีกสักผลไม้อีกหนึ่งอย่าง โอ้มะนาวก็ดกด้วยทุกคน ดูมะนาว มะนาวสีเขียว ที่ประเทศไทยมะนาวก็จะ ส่วนใหญ่เป็นเป็นไลม์นะคะ สีเขียว แบบนี้ แล้วก็ ที่เห็นอยู่ ต้นนี้คือ ส้มโอค่ะ ดกมาก ดูเลย แต่ต้นสูง ตอนนี้ยังยัง ยังเช้าอยู่นะคะ อาจจะยังเห็นไม่ชัด นี่ ส้มโอ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ ส้มโอนะคะทุกคน โอเค มีใครชอบผลไม้อะไรบ้าง อาชอบส้มโอมากนะคะ อ่า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวลากันไปด้วย เซียนท้อนะ นี่ ลูกนี้เลยอู้ เหลืองใหญ่มากเลยค่ะทุกคน แล้วคือต้นนี้นี่เอง คือต้นของเขา นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน เซียนท้อ